ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด ก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยค่ะ มีความผันผวน และช่วงเวลานี้เองค่ะ หุ้นแบงก์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจของนักลงทุนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ Stock Watch จะพาทุกคนไปดูกับหุ้นแบงก์ที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ KKP หรือธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัตตี้และ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อน ช้อนหุ้นเด็ดกับ KKP หรือว่าธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะคะ ด้วยผลงาน คิว สี่ ปี หกเจ็ด ดีเยี่ยม NPL ชะลอ ช่วยลดตั้งสำรองส่ง Credit cost ต่ำเป้า แถมมีการฟื้นตัวของธุรกิจตลาดทุนที่เริ่มกลับมาดีขึ้น งานนี้โบรกรวมใจชี้เป้าซื้อ โดยมีราคาเป้าหมายสูงสุดที่ หกสิบห้า บาทค่ะ มาดูความคิดเห็นของแต่ละโบรกกันนะคะ เริ่มต้นที่นักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยค่ะ ที่เขามองทิศทางผลงานของ KKP ใน คิว สี่ ปีนี้ดีขึ้นต่อเนื่องจาก คิว สาม โดยปัจจัยหนุนหลักมาจากการที่ NPL หรือว่า Credit Cost ปรับลดลงต่ำกว่าเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มลูกหนี้ซึ่งเป็นพอร์ตสินเชื่อหลักของ KKP เริ่มเห็นสัญญาณบวกที่ไม่กลายเป็น NPL เพิ่มขึ้น มีความสามารถในการชำระคืนหนี้กลับมาดีขึ้นนอกจากนี้ยังได้รับอานิสงส์จากธุรกิจตลาดทุนที่เริ่มกลับมาดีขึ้นในช่วงปลาย คิว สาม ค่ะ และใน คิว สี่ นี้ก็จะได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มเติมจากการซื้อกองทุนลดหย่อนภาษี ซึ่งจะช่วยหนุนต่อรายได้ค่าธรรมเนียมของธุรกิจตลาดทุนให้เพิ่มขึ้นเข้ามาค่ะ ทางด้านนายกรกฎ เสวตครุตมัตผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย มีมุมมองเชิงบวกต่อ KKP ในช่วง คิว สี่ ปีนี้ หลังจากที่ทิศทางของ NPL ลูกหนี้ที่เป็นกลุ่มสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์มีการชะลอตัวลง ช่วยให้คุณภาพของพอร์ตดีขึ้น ส่งผลบวกต่อ Credit Cost ที่ปรับตัวลดลงต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีผลบวกต่อกำไรของ KKP ซึ่งได้มีการปรับกำไรเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และปิดกันที่ความเห็นจากนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ที่เขาคาดว่าภาพรวมของ KKP ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีมีทิศทางที่ดีต่อเนื่อง หลังจากที่คุณภาพสินทรัพย์ของลูกหนี้ในพอร์ตเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้น ทำให้แนวโน้มค่าใช้จ่ายการตั้งสำรองมีการปรับตัวลง และส่งผลต่อ Credit Cost ของ KKP ที่ตั้งไว้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ เก้า เดือนอยู่แค่ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะผลขาดทุนจากรถยึดเริ่มปรับตัวลดลง ราคาขายรถยนต์มือสองกลับมาฟื้นตัวมากขึ้น ทำให้ปัจจัยที่กดดันต่อ KKP มาอย่างต่อเนื่อง เริ่มผ่อนคลายลงค่ะ และคลิปหน้าค่ะ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อน ช้อนหุ้นเด็ด จะพาคุณไปพบกับหุ้นตัวไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ